มนๆไปทางพุ่นเนาะ สวัสดีพี่น้องมื้อนี้เกียงสาวลาวได้ของฝากพี่น้องจ๋าเบิ่งเยอะแยะมากมายก่ายกอง
ลีโอ
นี่โอว่าซั่น
ล่าซี ของฝาก
บ่แม่นหยังเด้อพี่น้องอันนี้ข้าว ใหม่เด้อพี่น้อง ข้าวใหม่เด้อข้าวเจ้า เบิ่งพูอันนี้ก็จะเป็นสอบเลยเนาะอ้างามหอมแท้นะ โอ้ย เบิ่งได้กินข้าวใหม่แล้วพี่น้องแต่ว่าบ่แม่นข้าวเหนียวข้าวเจ้า
บ่ในแห้งกำลังหงแสบเลยนะ
เออนี่นะ
เม็ดกำลังนำเป็นอันนี้
หอมแท้พี่น้องเอ้ย เบิ่งไปยาวๆเด้อพี่น้องพุ่นนะแต่ว่ามันบ่ขาวปานใดแต่ว่า มันเป็นข้าวของบ้านเฮาเนาะเออ
มันบ่แห้ง เขาบ่แห้ง
นี่ในกล่องนี่มีหยังล่ะนี่
จักแกะมึงดู
หยุดไว้ก่อนได้อเฮาสิหยาบ พี่น้อง เดี๋ยวสิแกะให้เบิ่งเด้อ ก่อนได้สิเหี่ย ว่ามีอะไร ลีโอในกล่องลีโอป้า
ซื้อไผนี่ คือแท้ซื้อนี่ กับกล่อง
<laughs> ซื้อไป
เหล้ากล่องเบียร์คือ
นี่พี่น้อง ว้าโต หน่อไม้พี่น้องเอ้ย เบิ่งเด้อสิคนออกจากก่อน นี่พี่น้องเอ้ยหน่อไม้บ่แม่นเอามาขายบ่ตัวนี้เอามากินตัวเรือมาขาย อ้า มาพี่น่านมาซื้อซอยแน่ <laughs>
อืม
ว้าโตคนนะ เอา ผ่านไปหนึ่งกล่อง
นะ
เบิ่งพี่น้อง ว่าสิมีหยังมาลุ้นกันเลย ว้าวคือหยังล่ะ
รุ่น
ว้าวว้าว เทนเทนเทนหน่อไม้
ผักขะแยง
หน่อไม้พี่น้องหน่อไม้หน่อไม้กับขะแยง ขะแยงว้าหน่อไม้เฮาคือหลายเนี่ย
เอามากินเอามาขาย
เอามากิน เออลองมาขะแยงพี่น้องเบิ่งผักขะแยงก่อน หอมเท่าใดเนี่ยขะแยงบ้านเฮา แน่ๆ
ขะแยงหน้า
ถึงสิเหี่ยวไปหน่อยแต่หอมหอมกินกับตำบักถั่ว
ดอก ดอกหอม
นี่พี่น้องของแซ่บ เฮ้ยยังล่ะถ่ายสิ ถ่ายชิคืออะไร ปลาร้าพี่น้องอ๋อ
โอ้ตอนเฮายังโอ้
ตัวงาม อุ้ยปลาร้าพี่น้องปลาแดกเบิ่งนะ เป็นโตโตเลยอ่ะปลาแดกปลาของเด้อพี่น้อง ผักใส่เนาะ ยังอีกพี่น้องเอ้ย <laughs> ยังอีก อันนี้ยังล่ะ ยังนี่มีดองๆยัง
ขามบ่ขามบักกะบก ขามดอง
แม่นบ่ เธอมะขามดองพี่น้อง ของฝากเลยพี่น้องขามดอง ขามดองกับปลาแดกอันนี้มันยัง
กระบก
อุ้ยอัลมอนด์ อัลมอนด์ลาว
<laughs> เอามาอีสาน
อัลมอนด์อีสานพี่น้อง อียังอะไรนี่
จ้ะ
มันคือลำยอง ลำไยพี่น้องเอ้ย
ลำไยปลูกเอง
สดๆเลยนี่เนาะจากสวนพี่น้องป้าพุ่นน่ะ ลำไยลำไยพี่น้องจ๋าลำไยมีบางใหญ่ๆ
อันนี้ ยังหน่วยหน่อยเด้ปกติหน่วยส่ำกำปั้นบ่นะใหญ่เติบนะ
ว้าว
อันนี้หน่วยหน่อย
ว่าพี่น้องบักหลายหนึ่งหลายโลอยู่ด้วยบ่แม่น5 โลพุ่นบ่นี่ โอ้ ก็แซ่บพี่น้อง
ไป
โซ่พี่น้องก็เด้อ
เอาไปกองไว้
อันนี้บอกจากกล่องพี่น้องเลย ถามไปก่อนเนาะ
นี่เนี่ย
ให้แน่ทีเด็ด
ไฮไลท์อยู่กับนี่แหละ
ให้ไรยัง
ยังสิมีหยังเด้วะ
ก่อนก่อนอย่าบันยาวให้น้องแกะกล่องใหญ่มาเลย แกะกล่องใหญ่ก่อน แกะ <laughs> ทีนี้มันได้ยังแน่ ใช่หรือเปล่า
จิ้มก็แห้งเลยดิเว้ย มานี่
เบาๆใจเย็นๆ ค่ะไม่ใส่
เกิดมามีแต่ใบกระท่อม
<laughs> ต้องมีดอกใบกระทบ แทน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  มันคืออะไร
โอ้ สีงามที่ว่าสมปลา
เทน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 ปลาพี่น้องของแสบตัว นี่ยังอะไรเนี่ยหนึ่ง พี่น้อง
โอ้ สมปลา
พี่น้องจ้า เบิ่ง
ตัวงามขนาด
เอาเด้
แซ่บเด้อเจ้านี่แซ่บแซ่บ
อ ส้มปลาพี่น้อง ส้มปลา
โอ้
อยากได้สั่งจองเลย <laughs> เอามาจังเสียมากิน
โอ้ อืม
นี่พี่น้องอันละร้อย
ประมาณ 6อัน อันอร่อยง่ายนุ่ม
ใหญ่ๆเนาะเนาะ
อืม
6 อัน 600
กันไปสิเอาสั่งได้ 150ไปละโงก
เอาละ พี่น้องเฮ็ดละโงก เฮ็ดละโงกเฮ็ดละโงก
นี่ที่ใส่
เฮ็ดละโงกพี่น้อง เฮ็ดละโงกข้ามปีอันนี้อีหยังล่ะ ปลาอะไรหรือ
ปลาเอือบ ปลาเอือบแล้วเอาเฮ็ดเตี้ยวมาก่อน
แม่นบ่คือ
อันนี้
โอ้ยังบ่ได้อันนั้นเด้อพี่น้อง
ต้องไปแช่เย็นไว้
เฮ็ดละโงกข้ามปี
แช่ฟรีซไว้โอ้ต้นกินมัน
โอ้เฮ็ดละโงกนี่นะ
เออ ต้น
โอ้ฉันสิกินพี่น้อง อันนี้เฮ็ดหยังละโงกคือกัน
เฮ็ดแกงแล้ว
อันนี้แกงเรียบร้อยคุณยายแกงมาให้
เวียบได้เลย
เนี่ย โอ้ยเป็นน้ำแข็งอยู่เลยเนี่ย
อืม
โต๊ะ
ค่อยๆแตก
นะ นี่แข็งเปรตอยู่ ไม่ได้ยังหรอเนี่ย แมงกี่โลพี่น้อง
ที่รอ
นี่คือยัง
<laughs> แต่ของมัก
<laughs> ของ มันกระเย็ดอันนี้เนี่ยแมงกี่โล
โอ้น่ะใครกับกองซุ่มปลาไอ้นี่อีกที่เขาซุ่มนะ
<laughs> สุ่มกล่องสุ่มกล่อง
นี่คักแต่
ได้จะทุ่งเบิ่งข่อยเบิ่ง
เฮ็ดยังๆอยู่ด้านหลัง
ไปยาวๆแล้วพี่น้อง
โอ้ยปาดหลายแถววะ
แมงกี่โลได้นี่พี่น้องแมงกี่โปม
อืม ปาดคือคักคือแน่เลย
มาเฮ็ดพี่น้อง
แตกเด้อพุ่นนะ
เฮ็ดละโงก เฮ็ดละโงก
งามขนาดเนาะพุ่น
แกงได้เลยพี่น้องเฮาตำพริกตำหยังเขาเลย
อันหนึ่งมาให้แล้ว
คนหนึ่งคนลวกเรียบร้อยแล้วอีหยังล่ะเนี่ย
เฮ็ดอิหยังนี่
แกงเห็ดเผึ่งพี่น้อง
บ่
เออแกงเห็ดเผึ่งนี่คน
แกงขี้เหล็กแกงอะไรนะ
บอแล้วแกงแล้วนี่
เออรุ่นขนาดเว้ย
<laughs>
เขาสิเอาหยังมาให้รุ่นขนาด
กูรู้ว่าไม่อยากเสีย
เอาวางนอกได้ป่ะนะ เออ คือไอ้รถน้องชายก็แล้วกัน
นี่แกงเห็ดเผึ่ง อันนี้เห็ดละโงกพี่น้องโอ้ยเย็นเย็นเย็นพี่น้อง
กระซังบ่ต้องแกะสิแตกถุงมันจะขาด
<laughs> เย็นเย็น
เดี๋ยวก็สิ
แทนแทนแทนคืออะไรไข่ปลาพี่น้องเอ้ย
ไข่ปลาครับ
ไข่ปลายังนอ
ไข่ปลานี่เด้ที่เรามาให้ปลา
ไข่ปลาคาเวียร์เย้
ไข่ปลาเอิ้นนะปลาหยังปลากระโหบ่เคยคือปลากระโห
ปลาเอิญรู้ดอกเขาปลาอย่างไรนี่
อันละปลาเอิ้นนั่นล่ะนี่นี่ล่ะโตมันก็แบ่งกันแหละ
โอ้ ป้าพี่น้องเบิ่งเขาจัดพื้นที่กัน
ตัวหนึ่ง 6โลอันนั้นจะ7โลมั้งตัวนี้7โล
โคตร
เรียถาดนี่ใช่ อ่ะ
มันสิแกะไอ้เบิ่งพี่น้อง แต่มัน เนื้อมันสีแดงจังหน่อยเด้อพี่น้อง ปลาเอิญบ่
ปลาเอิ้นปลากระโหมั้งตัวใหญ่ๆ
จัก บ่จักน้ำเจ้าเด้อเด้อปลาคองไหนเขาบ่จักน้ำได้
ปกติตัวหนึ่งมันก็10 20โลหรือใหญ่เด้พุ่นน่ะที่นี่
นี่พี่น้อง ปลาตัว
พุ่นน่ะกินมาเด้เนี่ยเกล็ดนี่เห็นบ่
นี่พี่น้องตัวมันใหญ่แท้มันใส่เบิ่ง ได้ใส่ถุงใหม่หรอกวะใส่ช่องฟิตไว้กิน
แบ่งออกมา
โดนๆพี่น้องเอ้ย เนี่ย ปลาตัวใหญ่
อันนี้เขากินทอดเกล็ดทอดกรอบกินเออทอดเกล็ดมันกินกรอบ
บ่ เนี่ยพี่น้อง
พุ่นน่ะอ๋อ เขาคั่วมาให้มันจะหัว
ปากแท้ โลจักบาทเท่านั้น
โลแพง100กว่าบาทโลหนึ่ง
ปลาเอิญพี่น้องไม่เนื้อมันคักอะไรหรอ
ตัวหนึ่งก็มันตัวนี้
ปลาตัว
800 900มั้ง800 900
เนื้อก็สดๆจังหน่อยเด้อพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ โอ้ นี่ปลาเอิญ
อันนั้นของแท้นั่น
ไอปลาอะไร
นั่น อันนั้นคือของแท้เขาละนั่น
ปลาอะไรตัวนี้ปลาอะไร
ปรากฏครั้ง
ปลากดคัง
เออ
<laughs> ปลากดคัง
เอาคั่วมาให้แล้วบ่นี่
ตัวบางไงนึงพี่น้อง
2 โลกว่านี่
ก็ขนาดเด้อข่อยสิให้เบิ่งเด้อ ข่อยก็บ่เคยเห็นดอกข่อยบ่ได้อยู่ แม่น้ำคลอง
เออ อันนี้ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งอยู่ใน พาครึ่งมาให้ละ
ปลาตัว พี่ทางหนึ่งพี่น้องเอ้ย
เป็นโต นั่นล่ะ
ปลากดคังบอก เราเพื่อนผ่านขอโทษขออภัยพี่น้องเพราะว่า มันเป็นคนอยู่ในแม่น้ำโขงนั่นนี่เป็นคนในห้วยมันจักตะปานินกับปลาโขง <laughs> เย็นเย็นพี่น้องสดๆเลยพี่น้องเอ้ยก็แม่น้ำคลองเนอะ เนื้อจะเป็นแดงผักเนาะ พี่น้อง เบิ่งปลา โคตรโค
อันนั้นของแท้ละอันนั้นของแท้แล้วนั่นนะ
ไส้
ของแซ่บนะ
โอ้พี่น้อง หลายขนาด มาจากนาทีแล้วเวลานาที
อันนี้หาอันนั้นพูดนะ ของฝากก็
พอแล้วพี่น้องย่าโพด ได้สิถ่ายอีกตอนนึง